สวัสดีค่ะ วันนี้เอจะมาทำท่า plank ให้ดูนะคะ หลายคนยังทำท่า plank ไม่ถูกต้องนะคะทำแล้วทำได้แป๊บเดียวก็ร่วงแล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเจ็บหลังจากทำเสร็จแล้วรู้สึกเจ็บปวดส่วนนั้นส่วนนี้ คือเราอาจจะกระจายน้ำหนักไม่ไม่ไม่ทั่วถึงนะคะ เดี๋ยววันนี้เอจะมาทำให้ดูนะคะ วิธีทำท่า plank ที่ถูกต้องแล้วก็ทำได้นาน มันมีเทคนิควิธีเคล็ดลับนะคะ ของแต่ละจุดแต่ละส่วนที่เราจะต้องตั้งฐานให้มั่นคงนะคะ เราเริ่มจากส่วนของข้อศอกก่อนนะคะ ศอกจะต้องเซตให้อยู่ใต้หัวไหล่ของเรานะคะ ศอกอยู่ใต้หัวไหล่แบบนี้ มือประสานกันแบบนี้นะคะ ศอกอยู่ใต้หัวไหล่ อยู่ใต้หัวไหล่เพราะเพราะอะไรนะคะ เวลาที่เราขึ้นมาแล้ว ศอกมันจะตรงกับหัวไหล่พอดี แต่ถ้าเราเซตให้ศอกตรงกับหัวไหล่ตั้งแต่ทีแรก เราขึ้นปุ๊บ ศอกมันก็กับหัวไหล่จะไม่ตรงกัน มันก็จะไม่มั่นคงนะคะ โอเค ส่วนนี้ส่วนแรกแล้วนะคะ เซตศอกอยู่ใต้หัวไหล่ จิกปลายเท้านะคะ จิกปลายเท้าด้านหลัง จิกปลายเท้าพยายามเอ่อเอ่อให้นิ้วเท้าชี้เข้ามาหาตัวเรานะคะ จิกลงไปแบบนี้ ไม่จิกลงตรงๆแบบนี้นะคะ จิกแล้วก็ให้นิ้วเท้าเข้ามาหาตัวเรา จิกเสร็จปุ๊บ ให้กระตุกเข่าขึ้นแบบนี้ ตอนนี้เข่ามันลงนะคะ เรากระตุกเข่าขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วขมิบก้นเกร็งหน้าท้องพร้อมกับยกตัวขึ้นมานะคะ หลังจากที่เรากระตุกเข่าแล้ว ขมิบก้นเกร็งท้องยกตัวขึ้นมา ให้หลังไม่โก่งแบบนี้ หรือว่าไม่ต่ำแบบนี้ ให้อยู่เป็นนิวทรัลนะคะ ก็คืออยู่ระหว่างกลางแบบนี้นะคะ แล้วเราให้เราดันปลายเท้าส้นเท้าให้มันเข้ามาแบบนี้นะคะ มันจะไม่ตรงแบบนี้ ให้มันเข้ามาลักษณะนี้ มันจะมั่นคง มือให้ให้หงายมือออกก็ได้ มันจะได้ไม่โดนอกนะคะ แล้วให้ใจอยู่กับหน้าท้องก็คือเกร็งท้อง แขม่วท้อง ขมิบก้น และเกร็งขาแบบนี้ ไม่กลั้นหายใจนะคะ หายใจเข้าออกช้าๆลึกๆลองทำพร้อมกันเลยได้นะคะโอเค ทำให้ดูคร่าวๆแค่นี้ก่อน ลองไปทำดูนะคะ บ๊ายบาย